โอ้โหมาถึงองค์นี้แล้ว น่ากลัวมาก มีดมาคูดคูดคูดขนร่วงแล้วนะครับ น่ากลัวมากนะครับ นี่คือลูกศิษย์ลูกหานะครับ คมมากครับคัตเตอร์นี้ครับจริงๆถ้าเห็นตั้งแต่แรกคือเขาเปลี่ยนใบคัตเตอร์ใหม่ๆเลยครับเอามาใส่ซองให้ดู โอ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> อ้าวไม่เข้าอ้าวอุ้ยไม่เข้า โอ้ยยังไม่พอตัดหู อ้าว แม้ว่าจะเป็นใบคัตเตอร์เปลี่ยนจากซองใหม่ๆมาใส่แต่คุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่เตรียมใบมา ข้อที่หนึ่ง เวลาพิสูจน์พวกนี้คุณเคยเห็นว่าอาจารย์มาเอาคัตเตอร์ผมอาจารย์เล่นให้ดูสิ มีไหมไม่มีมีอีกหลายซีรีส์นะไปหาดูได้นะไปจัดพิธีกรรมอยู่ๆพระอาจารย์ก็ควักคัตเตอร์ที่เหน็บเอวจะเหน็บไปทำไมไม่เข้าใจเอาออกมาแล้วก็แบบพันให้ดูนะครับ ถึงจะเป็นใบมีดเปลี่ยนใหม่ก็ตามแต่ถ้าคุณเตรียมมามันก็สบายนะครับมันมีช่วงของใบคัตเตอร์ใช่ไหมครับคุณก็เก็บช่วงคมไว้ช่วงหนึ่งช่วงบนคุณก็ไปฝนให้มันทื่อจบ ง่ายไหม นะครับคุณไปฝนตามปูนตามอะไรก็ได้ครับมันก็จะทื่อเองอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เข้าผมเลยนะ สบายมากแต่อย่าให้ผมลงในข้างล่างนะครับ <laughs> นะครับความรู้ล่วงหน้าเราแต่แรกเราคิดว่ามันต้องเป็นของมีคมจริงไหมเรารู้ว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้ต้องมีคนเลือดไหลเปล่าวะ ไม่ใช่ <laughs> โอเค ดูอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้น่ากลัวกว่าอีกนะ ไหวปะ มานี่สวยจริงๆกูไม่ดีเลย ไหนจับที่คมไหม คมไหมคมไหมคมไหมมันคงตอบภาษาไทยได้อยู่เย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 ่ เนี่ยให้คมคม เก่งไว้เก่งไว้อย่าฝืนเก่งไว้เก่งไว้นะครับไม่ได้ทำลอยๆนะฮะจิตนะ หน้าตายากุซ่ามาหันแล้วชุบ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 โหยากุซ่า มีใครจับทันไหมครับว่ามันได้มันรอดไปได้ยังไงนะครับนะมีดสองอันนะครับคมแน่ๆอันหนึ่ง <laughs> คมแน่ๆอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไม่คมครับง่ายๆเลยฮะอีกอันหนึ่งก็ไปไฟทื่อเช่นกันนะครับเวลาจับก็เอาอันที่คมให้รับ คมไหมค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 มนะครับมันไม่ได้โดนสองอันนี้ครับมันโดนอันเดียวนะครับ นะไอ้นี่ก็ไม่ได้หันไปมองเลยสังเกตไหมฮะไม่ต้องหันมาดูไปเอามือมาอย่างเดียวคมไหมคมคมนะฮะมาพร้อมนะครับวางที่ตักนะครับอันคมวางเก็บไว้ วางขึ้นมานะครับมือขวาถืออันคมมือซ้ายก็คืออันที่ไม่คมนั่นแหละ นะครับแล้วก็ที่เหลือคุณก็คงเดาได้จะฟันจะสับอีท่าไหนก็ไม่เป็นไร นะครับจะมีจังหวะที่เขาสลับด้วยนะฮะคือมันเหมือนกับโชว์ให้ดูว่าใช้มีดด้านซ้ายแต่เขาสลับไปสลับมากลับมาขวาเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ไอ้ที่ตอนที่ใช้มีดแล้วก็ตีมีดซ้อนมีดกันนะฮะนั่นคือตอนเขาโชว์เขาสลับมีดแล้วแต่ความจริงก็คืออันเดิม